สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกไม้แบบง่ายสีขาวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกไม้ของเราวันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ด้านหน้านะคะก็จะเป็นทรงสูงแบบนี้ นี่ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีขาวนะคะ เป็นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ ไปตัดปลายให้แหลมอย่างนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นมาค่ะ จะพับริบบิ้นนะคะ ลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตร และตรงนี้เราก็บีบๆนะคะ ก็จะได้เส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวนะคะ จากนั้นเราก็หันเส้นสั้นมาด้านหน้า เดี๋ยวเราจะทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นก่อน ใช้เส้นนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามค่ะ จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สอง เส้นที่สี่จะนำมาลอดทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็กางแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปตรงกลางค่ะ แล้วหยิบริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ตรงนี้นะคะ เส้นข้างบนเราจะใช้หนึ่งเส้น ซึ่งเป็นเส้นที่สั้นนะคะ พับลงมา เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบนอย่างนี้นะคะ และเส้นซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้น ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะหันมาด้านนี้ค่ะ ให้ดูริบบิ้นนะคะ เส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านค่ะ นี่นะคะ จะนำมาลอดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลอดแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะพอสวยงามครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน จะเริ่มจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรกนะคะ พับริบบิ้นไปข้างหลังทางขวามือค่ะ จากนั้นก็พับตัวริบบิ้นลงมาแบบนี้ ใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้าด้านขวาของริบบิ้นนะคะ ปลายของเขาก็จะโผล่มาด้านบน ทีนี้ดึงก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่อยู่มุมของเหรียญของเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ด้านที่สองหรือเส้นที่สองก็ทำเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะทำเกสรกันค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นข้างล่างซ้ายมือ คือเส้นนี้นะคะ ดึงขึ้นมาเป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม เส้นนี้นะคะ เอาไปทับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่คือเส้นนี้ โค้งมาทับเส้นที่สามค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำมือขวาแบบนี้ค่ะ แล้วจับริบบิ้น ด้านซ้ายมือซ้ายนะคะ เราก็หมุนฐานค่ะ หมุนไปแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ แบบนี้ แล้วเอานิ้วโป้งจับเอาไว้ตรงกลาง ใช้เส้นในสุดค่ะ โค้งริบบิ้นในลักษณะนี้แล้วเสียบเข้ากับช่องนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเส้นที่สอง โค้งมา แล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไปค่ะ เส้นที่สาม โค้งมาแล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไป เราจะทำแบบถอยหลังนะคะ ทีนี้เราก็ได้ตัวเกสรตรงกลางก็ดึงให้กระชับค่ะก็จะได้ทรงสูงแต่ยังไม่สูงมาก เดี๋ยวเราจะทำอีกรอบนะคะ โดยจะใช้ริบบิ้นค่ะ เส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นแรก โค้งมาแบบนี้เลย แล้วให้นับช่องนะคะ นี่ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม คือช่องที่ตรงกันกับริบบิ้นของเขานะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ แต่ตรงนี้ให้จับเอาไว้ เอานิ้วโป้งจับตรงกลางอย่างนี้ไว้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ โค้งมา จับริบบิ้นเอาไว้นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไปด้านหน้าของเขา ในระหว่างที่ทำต้องจับริบบิ้นตรงกลางเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าให้เขาหลุดออกมา นี่ค่ะ จับเอาไว้แล้วก็เสียบโค้งมาที่ช่องถัดไปนะคะ จับเอาไว้ด้วย เส้นที่สี่ ก็โค้งมาแล้วก็เสียบเข้ากับช่องถัดไปข้างหน้าของเขา และมือซ้ายอย่าลืมนะคะ ให้จับตัวริบบิ้นให้หงายออกมา นี่ค่ะ เราก็เสียบเรียบร้อยแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาดึงริบบิ้นทีละเส้นค่ะ ดึงไปเลย แล้วก็เอานิ้วโป้งกันเอาไว้ก่อน นะคะ ดึง และทีนี้เราก็ ดึงให้สุดได้เลยค่ะ ให้สุดไปเลย เขาก็จะ เกาะตรงกลางได้โดยที่ไม่หลุดออกมานะคะ เพราะว่ามีนิ้วโป้งดันเอาไว้ นี่ค่ะ ดึงให้สุดเลย ก็จะได้ยอดที่แหลมขึ้นนะคะ หรือสูงขึ้น นี่ค่ะ เป็นยอดที่แหลมขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาทำกลีบ ข้างนอกกันค่ะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นข้างบนนะคะ โค้งมาแบบนี้ แล้วก็ม้วน เป็นเหมือนสองรอบค่ะ แล้วก็ เสียบเข้าไป นะคะ ตอนเสียบให้พยายาม ดึงนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ช่อง ดึงดูช่องก่อนแล้วก็เสียบลงไปค่ะ ตรงปลายก็จะมาโผล่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ทีนี้เราดึง เวลาดึงนะคะก็จัดไปด้วยค่ะ ให้เขาได้เป็นทรงกลมๆหน่อยๆนะคะ ก็จะเป็นกลีบที่ เล็กๆ และเวลาเราทำเสร็จนะคะ ก็จะเป็น ฐานกลมๆเลย นี่ค่ะ อย่าลืมว่าเวลาที่จะเสียบก็ เปิดดูนิดนึงหาช่องก่อนนะคะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน นี่นะคะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นทรงกลม ล้อมรอบเกสรนะคะ นี่ก็ดึงให้สวยงามให้เท่าๆกัน ก็จะยิ่ง เป็นทรงกลมที่สวยค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวกลีบนะคะ ตัวกลีบก็จะเป็นแบบนี้ ใช้เส้นริบบิ้นด้านนอกค่ะ เป็นกลีบบานนะคะ เราก็ตัดให้เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้รู้สึกเหมือนริบบิ้นเหลือน้อยจังนะคะ ดึงออกมาแล้วก็ตัดให้ได้ทรงแบบนี้ ให้สวยงามทั้งสี่ด้านเลยค่ะก็จะได้ในทรงนี้นะคะ อันที่ทำสาธิตนี้รู้สึกริบบิ้นที่เหลือจะสั้นไปหน่อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แต่ถ้าเหลือยาวๆเขาจะสวยมาก จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้แบบง่ายของเราทำไม่ยากเลยค่ะ